โอเคนะครับ สวัสดีครับครูหลิวนะครับ จาก Mooliw Channel เหมือนเดิมนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ในการนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับมีชื่อว่า BuzzMat นะครับ หรือว่าอาจจะเรียกว่า BoostMat แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับเป็นแอปเดียวกันกับดองเบานะครับ ซึ่ง ที่เป็นแอปตัวนี้จะใช้ใน iPhone นะครับ iOS ส่วนดองเบาจะใช้ใน Android นะครับ แอป 2 ตัวนี้คืออันเดียวกันนะครับ แต่ว่า เขาจะแยกเป็น 2 รูปแบบในแต่ละระบบต่างกันแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ เนื่องจากครูหลิวได้ทำการถอนเงินออกไปแล้วนะครับ แปลว่าแอปนี้นะครับยังจ่ายเงินปกตินะครับ หลังจากถอนเงินออกไปแล้วนะครับ ใช้ระยะเวลา ประมาณ 2-3 วันนะครับ เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในการหาเหรียญนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่น ให้ไปที่ มาดูกันที่หน้าหลักนะครับ หน้าหลักตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าของการ ที่เราจะมาอ่านบทความต่างๆนะครับ เป็นข่าวต่างๆที่ มีเข้ามานะครับ เราสามารถกดเข้าไปที่หัวข้อไหนก็ได้นะครับ จะเป็นการอ่านข่าวแล้วก็สะสมเหรียญนะครับ อันนี้เป็นภารกิจหลักที่เรา ทำกันตลอดนะครับ 1 วันนะครับ จะหาเหรียญจากการอ่านข่าวนี้ ได้โดยไม่จำกัดเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็แค่เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆนะครับ วงล้อ การทำงานของโบนัสก็จะหมุนไปนะครับ พอเต็มปุ๊บเราก็จะได้มา 20 เหรียญนั่นเองนะครับ ไม่ต้องกดอะไรนะครับ เขาก็จะให้เราอัตโนมัติแล้วก็ดูต่อไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นเว็บของการอ่านข่าวเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปก็กลับออกมาครับ อันนี้ก็เมนูยอดฮิตครับ ก็เหมือนกันนะครับ เป็นการอ่านข่าวเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ว่าอาจจะเป็นข่าวเด็ดข่าวดังดราม่าล่าสุดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูได้เหมือนกันครับ กดเข้าไปก็ จะเป็นการที่ กดเข้ามาก็จะเห็นของการ ข้อคิดเห็นความคิดเห็นนะครับที่ เด่นๆนะครับ เราก็สามารถโพสต์ความคิดเห็นลงไปได้นะครับ ในส่วนของความคิดเห็นถ้าเป็นที่นิยมเราก็จะสามารถได้แต้มจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ โอเค ฟีเจอร์ต่อไปฟีเจอร์ชวนเพื่อนนะครับ ครั้งก่อนไม่ได้อธิบายตรงนี้นะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ฟีเจอร์ชวนเพื่อนนะครับคำเชิญของเพื่อนใหม่แต่ละคนนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนได้1คนเราจะได้รับ 30,000 เหรียญแต่นะครับไม่ใช่จะได้โดยทันทีนะครับ เงื่อนไขของเขาบอกไว้ว่าเมื่อเชิญเพื่อนปุ๊บนะครับ เราจะได้ตอนแรกคือ 7,500 เหรียญแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนของเรานั้นนะครับ อ่านข่าวหรือว่าเล่นแอปเนี่ยจนได้ถึง 2,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเวลาทั้งหมด3วันติดต่อกัน เราผู้เชิญถึงจะได้ 10,000 เหรียญมานะครับและก็เมื่อเพื่อนอ่านข่าวนะครับ จนได้เหรียญครบ 5,000 เหรียญนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลา7วันติดต่อกันนะครับก็จะได้มาอีก 12,500 เหรียญนะครับซึ่งรวมกันทั้งหมดนั้นจะเป็น 30,000 เหรียญนั่นเองนะครับ สังเกตดีนะครับเขาบอกว่าต้อง ติดต่อกันนะครับ วันเวลาในการอ่านนะครับ ถ้าเว้นไปก็ถือว่าหมดสิทธิ์นั่นเองนะครับ โอเค การเชิญเพื่อนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ มาถึงการ หรือเมื่อกี้ลืมนะครับไปที่หน้าแรกนะครับบนมุมขวานะครับจะเป็นหัวข้อโบนัสต่างๆนะครับจิ้มเข้าไปดูโอเคเป็นการเช็คอินนะครับที่นำเสนอไปแล้ว เนี่ยหมุนรับโชคก็ยังอยู่นะครับเชิญเพื่อนก็ยังมีอยู่นะครับ รับโบนัสจากแบบทดสอบก็ยังทำได้อยู่โพสต์ความเห็นที่มีคุณภาพหรือว่าที่ เพื่อนมา ตอบเม้นหรือว่ามากดไลค์เรานะครับตรงนี้ก็ยังจะได้เหรียญอยู่นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้มาลอง หมุน วงล้อกันดูนะครับ อ๋อไม่ได้ตอนนี้คือยังไม่ถึงเวลานะครับก็เลยหมุนไม่ได้นะครับในการหมุนวงล้อจะมีระยะเวลา ในการหมุนนะครับเป็นช่วงเวลานะครับ เราลองดูคำอธิบาย โอเคนะครับจะมีช่วงแรกคือตี 5ถึง 10 โมงนะครับก็หมุนได้10ครั้งนั่นเองต่อไปก็5โมงเช้านะครับ 11 นาฬิกานะถึงบ่าย3นะครับก็หมุนได้10ครั้งนะครับ 16 นาฬิกาถึง1ทุ่มนะครับถึง 19 นาฬิกาก็หมุนได้อีก1ครั้ง แล้วก็2ทุ่มนะครับ 20 นาฬิกาถึงเที่ยงคืนนะครับก็จะหมุนได้อีก10ครั้งแปลว่า1วันเราจะสามารถหมุนวงล้อเพื่อการ รับรางวัลพิเศษเนี่ยได้อยู่4ครั้งนั่นเองนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับส่วนการถอนเงินนะครับเรา ก็ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะครับเราจะเห็นข้อมูลตรงนี้นะครับว่า 25,000 เหรียญนะครับของแอปนี้จะเท่ากับ1บาทนะครับไม่ใช่1ดอลลาร์นะเท่ากับ1บาทนะครับ เพราะเราจะถอนเป็น TruemoneyWallet นะครับ มาดูที่ เรื่องของการถอนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่การถอนนะครับ จะมี รูปแบบการถอนให้เราเลือกอยู่ที่ 3 รูปแบบนะครับ แบบแรกคือ TruemoneyWallet นะครับ แบบที่ 2 ก็คือ PayPal นะครับ อันนี้จะเป็นถอนแบบเงินสดนะครับ ใครที่มีสมัคร PayPal ไว้ก็สามารถถอนได้ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับ ยังไม่สามารถ สมัครสมาชิกใหม่ของPayPal ได้นะครับ ผมก็ยังไม่มีนะครับ ต่อมาก็เป็นค่าโทรศัพท์นะครับ ก็คือเติมเงินมือถือนั่นเองนะครับ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะ 500 1,000 PayPal ก็ถอนได้ที่ 100 200 TruemoneyWallet นะครับ ซึ่งผมใช้ถอนผ่านทาง TruemoneyWallet ก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทเลยนะครับ นะ แต่ว่าเงื่อนไขในการถอนก็คือ ชวนเพื่อน 1 คนในวันนั้นจะสามารถถอน 1 บาทได้นั่นเองนะครับ ก็มี 150 250 แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 500 บาทนะครับ ณ ปัจจุบันนะ โอเค ซึ่งการแลกของผมนะ ก็คือการถอนของผม ณ ปัจจุบันถอนมาแล้ว 2 ยอดนะครับ ก็คือครั้งแรก 250 ในวันที่ 25 นะครับ แล้วก็อีก 1 ครั้ง 150 ในวันที่ 27 นะครับ ก็เงินก็จะเข้าไล่เลี่ยกันนะครับ ประมาณ 3 วันนะครับ เงินก็จะเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ส่วนใครนะครับ ที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็ แนะนำนะครับให้กดที่ลิงก์ของครูหลิวได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้ว อย่าลืมใส่รหัสเชิญนะครับ เพื่อรับรางวัลพิเศษด้วยนะครับ ประมาณ 8,000 ถึง 40,000 เหรียญนะครับ ถ้าเป็น Android เนี่ยน่าจะอยู่ที่ 40,000 เหรียญนะครับ หมายถึงคนที่ ใส่รหัสเชิญนะครับ ได้ 40,000 เหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็น iPhone หรือว่า iOS เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 น่าจะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ยังแอปนี้ก็ยังถอนเงินได้ปกตินะครับ ใครที่สนใจก็สมัครเข้ามาลองหารายได้จากแอปนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
One, two, three, come on!